สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะผม บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องป๊าดอากาศดีครับพี่น้องครับ อยู่บ้านลูกสาวนะครับ บ้านอุ๋งอิ๋งนะครับเนี่ยบรรยากาศยามเช้านะครับอืมอากาศดีมากๆเลยพาพี่น้องย่างเลาะยามเช้ามาฮอดเมื่อคืนนี่ก็เปิดคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งพาเปิดคอนเสิร์ตนอนประมาณหกทุ่มนี่พี่น้องตื่นมาหกโมงครึ่งโอ้พี่น้องครับ บรรยากาศดีมากเลยอืมมื้อนี้บ่ายๆก็จะไปรัตนบุรีนะครับโอ้พู้นอากาศแบบบ้านๆนะครับพู้นเข้าเรือนครับป๊าดฮอดไสละนึ่งข้าวเป่าไฟบ้านลูกสาว ต่อไปก็สิเป็นแนวนี้แหล้วขึ้นโครงขึ้นอะไรนะครับเจาะน้ำบาดาลหม้องปลูกหญ้าโอ้บรรยากาศดีมากเลยมาเบิ่งงัวพู้นพู้นโอ้คือหยอกกันแต่เช้าแท้น้อ
ปากแตกแท้ปานนั้นนะ
อ้าว
ตายแท้แบบนี้
อิหยัง
ไป เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย มันบ่แม่นตัวน้อยๆคือสมัยแต่กี้ไดอื้อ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 
เออ พู้นน่ะ เออ มันหยอก เห็นกันซุมื้อมันก็คุ้นเดะเนาะ
เป็นจั่งใดบ่ได้เจอกันสองสามมื้อบ่ได้ขึ้นมาเล่นนำสองสามมื้อ
บ่ อืม
ขึ้นมามื้อนี้ กระโดดเหยียบคอเลย เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใครนั่น สงสัย
ใครน่ะ
ไม่ใช่แล้ว ไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
โอ้ย
เอ
เละ
๊
บ่แม่นเบาๆเลยเด้หนู หนูตัวโตขึ้นแล้วนะ หนูจะทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ
แบ้
เนี่ย
แบ้ <chuckles>
มักมัก
อืม
มักมักหวีขน นี่มักพี่น้อมักพี่น้อยี่มักแป้ง ยี่มักบ่
อู้ย บรรยากาศดีคัก
มักมักเกาหวีมักเกาหวีต่อไป หวีให้จัก สี่นาทีห้านาที เนาะ
โด้ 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 โด้มานี่โด้ โด้ โด้โด้โด้
เพิ่นใหญ่ขึ้น
โด้
เล็บเพิ่นก็สิแหลมขึ้นพี่น้องแหลมขึ้นแล้วก็แข็งขึ้น เล็บก็แหลมขึ้นแล้วก็แข็งขึ้นโตก็หนักขึ้น เหยียบก็เจ็บขึ้น
นี่ครับบรรยากาศบ้าน เทพื้นแล้วเนาะ โอ้ เฮ็ดแบบหนาเลยครับพี่น้อง ป๊าด
เป็นสกปรกอย่าจับอาบน้ำเลย บ่ต้องมาเฮ็ดน้ำมือใส่ เอา
เพิ่งตื่นน่ะ
นอนบ่ลาน่ะ
นอนก่อนหมู่เนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
วางหัวลงนอนหลับเลย ปิดไฟก่อน
ชงกาแฟกินแหน่ มีกาแฟบ่
อ๋อน้ำหอมดีใช่ไหม
ต้มน้ำร้อนแหน่
ที่น้ำหอมอยู่ใช่ อ๋อน้ำหอมไปใส่
บรรยากาศดีมาก เบิ่งทางพี้
ไปนอนไปนอนเลย
เลานอนนี่เลาตื่นแล้ว อ้าว รถบัสยังมาน่ะ รถบัสยังมาน่ะ
รถนักเรียน
โอ้ ตกหมดมื้ออีกเด้อมื้อนี้
โอ้ พายุเข้า
แจ๋ว
โอ้ยว่าสิไปลำนำนอนหลับ
โอ้ย เขาลำเรื่องต่อกลอนว่าซั้น โด้ อืม บ่ต้องขึ้นมาเด้อโด้เด้อ มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเช้าพี่น้อง โอ้ พี่น้อง
เดี๋ยวไปซื้อกาแฟ
สุดยอดครับ
ไอ้นอนทั้งเครื่องแน่เมื่อคืนนี้
โอ๊ย บ่มีแหล้วเนาะ ฝนตก
เอาคือบ่นอนนี่
ฝนตกหนาวกะด้อ
แม่นบ่
อือ
ว่าสิลำเรื่อง
เขาลำเรื่องเมื่อคืนนี้
<laughs> โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวเอากาแฟ
ป๊า
ส่งกาแฟ
กาแฟกินเทิงเทิงนี่สุดยอดแล้ว
ไปสายนั่นหุงแห้งขนาดเดี๋ยวลองมาเมื่อคืน <laughs> นอนวุ่นเลยเด้
บ่
ผมนี่เห็นเบิดเลย
เขาซื้อมาแต่ไสน้อ
โอ้โหกันเพิ่นฝากฝากเขาซื้อให้ ซ่องขึ้นฟ้าก็แม่นว่าไฟหมอลำหมดแล้ว
ซื้อไปไว้บ้านแนวนี้เนาะ ป๊าด บรรยากาศแหมพี่น้อง เช้านี้ โอ้ หม้องนั่งเล่นเลยเดะนี่เนาะ
ยามเว็นนี่นอนเย็นสบายเลย
อืม ครับพี่น้องครับ เห็นเบิดเลย
มื้อคืนนี่ลำอยู่บ่
ลำแหล้วเนาะ ลำคู่แม่ติ๋มพู้นแหล้ว
โอ้ย
ขาดอำมาตย์ยังว่า
ขาดโหนเนาะ
ให้บัก อั่น ให้บักฟูมเป็นอำมาตย์ก็บ่คือ
นอนวางหัวลงก็หลับไปเลย
ข้อยลงไปนอนก่อนหมู่เมื่อคืนนี้ ป๊าด พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ บรรยากาศยามเช้าเช้า เดี๋ยวเรากินกาแฟนะครับผม
เดี๋ยวต้มน้ำร้อน
เดี๋ยวพ่อเอกจะไปซื้อกาแฟมา ฮอดไสก่อนนี่ ฮอดพู้นบ่
อันไหนครับ
นานี่
พุ่นสุดพูนมองนั่น
สุดคันนั้นบ่
เลยเลยต้นกล้วยไปอีกเนี่ยไปเห็นคันยาวๆ
เออเออ อา ฮอดพู้นบ่
ก็ฝั่งนั้นฝั่งนี้ก็เพียงสิมีเขาเขียวๆฮอดสุดพูนทางฝั่งบนมุม
อืมอืมอืม ฮอดมุมต้นไม้พู้นพู้นแม่นบ่
แม่น
อ๋อ รถ
อันนั้นก็แม่นเดะหม้องต้นตาล
พู้นฮอดต้นตาลพู้นบ่
บ่อันนั้นมันอยู่คนละส่วนมันอยู่ทางใน
อ๋อ โอ้ รถโรงเรียน สุดยอดครับพี่น้อง บรรยากาศดีมาก ๆ เลย อ้าว ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ